Welcome back to Channel สองพันยี่สิบหก Isuzu Mu-X รุ่นใหม่ล่าสุดกลับมาพร้อมความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ใครหลายคนรอคอยการออกแบบภายนอกดูดุดัน และทันสมัยมากขึ้นไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบพร้อมดีไซน์ ทรงเหลี่ยมเฉียบคมกระจังหน้าใหม่ดีไซน์สปอร์ตขนาดใหญ่ ดูมีมิติมากขึ้น กันชนหน้าดีไซน์ใหม่ พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ ดี แอล ที่เชื่อมต่อกับไฟ หน้าอย่างลงตัวเส้นสายตัวรถคมชัดเน้นความแข็งแกร่ง มีความสูงจากพื้นมากขึ้น เพื่อรองรับการลุยทางออฟโรดได้ดียิ่งขึ้นล้ออัลลอยลายใหม่ ขนาด ยี่สิบ นิ้วเสริมภาพลักษณ์ความพรีเมียมและแข็งแรงในเอ เวลาเดียวกัน เมื่อเปิดประตูเข้ามาจะพบกับห้องโดยสารที่หรูหรา และไฮเทคมากกว่าเดิม ภายในตกแต่งด้วยวัสดุหนังคุณภาพสูงเบาะนั่งดีไซน์ใหม่ ให้ความรู้สึกพรีเมียม พร้อมระบบระบายอากาศหน้าจอสัมผัสกลางขนาด สิบสอง สาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงคุณภาพจากแบรนด์ชั้นนำพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ทรงสปอร์ต พร้อมมาตรวัดแบบดิจิทัล เต็มรูปแบบแอร์แบบอัตโนมัติ แยกอุณหภูมิซ้ายขวาเบาะแถว สอง สามารถเลื่อนและพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่ให้กับผู้โดยสารตอนหลังส่วนเบาะแถวที่ สาม ถูกออกแบบ ให้ใช้งานได้สะดวกสบายมากขึ้นมีช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี ครบทุกแถวเพื่อรองรับการใช้งานของทุกคนในครอบครัว ด้านขุมพลัง Isuzu Mu-X รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบชาร์เจอร์ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ปรับจูนใหม่ เพื่อการขับขี่ที่ลื่นไหล และประหยัดน้ำมันมากขึ้นมีโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้งแบบ Normal Eco และ Power รองรับการใช้งานในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมือง หรือทางออฟโรดระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Terrain Command พร้อมเฟืองท้าย Limited Slip ที่ช่วยเพิ่มการยึดเกาะ ในสภาพถนนลื่น หรือขรุขระอย่างมั่นใจ ความปลอดภัยก็เป็นอีกจุดเด่นที่น่าสนใจในรุ่นนี้ Isuzu Mu-X สองพันยี่สิบหก ติดตั้งระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่แบบ เอ ดี เอส เต็มระบบทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้า และเบรกอัตโนมัติระบบช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับจุดบอดกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาระบบควบคุมความเร็วแปรผัน พร้อมฟังก์ชัน Stop Go รวมถึงถุงลมนิรภัยรอบคัน เจ็ด ตำแหน่งเพื่อเพิ่มความอุ่นใจในทุกการเดินทาง ในเรื่องของราคาแม้จะยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่า Isuzu Mu-X สองพันยี่สิบหก จะมีราคาประมาณเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดห้า ล้านบาท ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย และอุปกรณ์เสริมที่ลูกค้าเลือก โดยจะมีให้เลือกทั้งรุ่นขับเคลื่อน สอง ล้อ และรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อ เพื่อรองรับความต้องการของลูกค้าในทุกกลุ่มเป้าหมาย Isuzu Mu-X ใหม่ยังคงรักษาความเป็นรถยนต์ อเนกประสงค์ที่ตอบโจทย์ ทั้งด้านการใช้งานในเมือง และการเดินทางไกลมาพร้อมความสบายเทคโนโลยีล้ำสมัย และขีดความสามารถในการลุยที่เหนือกว่าเดิมสำหรับใครที่กำลังมองหารถ เอส ยู วี ที่ครบเครื่องทั้งความแรงความปลอดภัย และฟีเจอร์ล้ำๆรุ่นนี้อาจเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยจริง ฮ่าฮ่า แล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรกับ Isuzu Mu-X สองพันยี่สิบหก คันนี้แสดงความคิดเห็นด้านล่างกันได้เลยถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ